วันนี้นะคะคุณน้ำคัด สิบ เครื่องมือ เอ ไอ ใน Canva ที่ช่วยให้คุณทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเร็วขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า มาฝากกันค่ะ
Designers channel, designers channel,
กับครูน้ำดีไซน์มีเรียนรู้งานออกแบบกันในแบบ Design for Non-Designer นะคะ แน่นอนว่าวันนี้คุณน้ำคัด สิบ เครื่องมือ เอ ไอ ใน Canva ที่จะช่วยให้คุณทำงานใน Canva ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเร็วขึ้นถึง สิบ เท่าในปี สองพันยี่สิบห้า มาฝากกันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้กับแฟนเพจแฟนช่องของ ดีไซน์มี ทุกๆคนเลยนะคะ จะมีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะตัวที่หนึ่งนะคะ Dream Lab อย่างที่เราเห็นข่าว Canva ประกาศเปิดตัวนะคะ ควบรวมกับค่าย เอ ไอ Generative ตัวท็อปของวงการนะคะ อย่าง Leonardo dot เอ ไอ นะคะ แน่นอนว่าทีมงานเก่งๆของ Leonardo ก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Canva ด้วยนะ ทำให้ฟีเจอร์หลายๆตัวของ Canva ที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ เนี่ยนะคะ มีการพัฒนามากยิ่งขึ้นนะ รวมถึงเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ที่ใช้ในการ Generative หรือว่าสร้างรูปภาพด้วย เอ ไอ ตัวแรกที่เราได้ใช้งานกันนะคะ อย่าง Dream Lab วิธีการใช้งาน Dream Lab นะคะ ง่ายมากๆเลย ให้เราล็อกอินเข้ามาที่หน้า Home นะคะของ Canva เราจะเห็นเมนูหลักของ Dream Lab เนี่ย ปรากฏขึ้นมาทางด้านซ้ายมือเลยนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปใน Dream Lab นะ อันนี้คุณน้ำเคย generate รูปเข้ามาแล้วนะ มันก็เลยโชว์เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยสร้างรูปเลยนะ หน้าตา เอ่อ หน้าจอก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง วิธีการ generate หรือว่าสร้างรูปด้วย เอ ไอ ด้วย Dream Lab เนี่ย สามารถใช้งานได้ง่ายมากเลยนะคะ นั่นก็คือเราสามารถที่จะใส่ prompt หรือว่า description เนี่ย เป็นภาษาไทยได้นะคะ เห็นไหมอย่างที่คุณน้ำใส่อันเนี้ยนะคะ เป็นรูปนางแบบผิวสวยอยู่ในเขตร้อนมองเห็นใบหน้าสวยงามเห็นไหม ถ้าเกิดใครมีความรู้ในเรื่องของเลนส์หรือว่ามุมมองภาพเนี่ย เราก็สามารถที่จะใส่ prompt หรือใส่รายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปได้นะคะ อันนี้เป็น prompt ที่คุณน้ำมาเคยใช้งานมาแล้วนะ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยใช้งานก็แค่พิมพ์ข้อความหรือ prompt ภาษาไทยเข้าไปได้นะคะ รูปที่เราต้องการนะเป็นรูปแบบไหน อันนี้ก็ทำให้ง่ายนะ เวลาที่เราอยากจะดีไซน์งาน แล้วก็อยากจะหารูปให้เหมาะกับงานเราเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ เอ ไอ นะคะของ Dream Lab เนี่ยในการสร้างขึ้นมาในแบบง่ายๆได้นะคะหลังจากเราใส่ prompt จะมีเมนูทางด้านล่างนะ อันเนี้ยนะคะที่ว่า add image ตรงเนี้ยนะคะเป็นเมนูใหม่ที่เพิ่งขึ้นมานะ นั่นก็คือเราสามารถที่จะเพิ่มสไตล์ reference นะคะ หรือว่าสไตล์ของรูปที่เราต้องการได้นะ ถ้าเกิดเรามีตัวอย่างนะคะ เราสามารถที่จะ add เข้ามาในส่วนนี้ได้ ในส่วนของ smart เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการเลือกสไตล์ของรูปภาพ ว่าจะให้เป็นสไตล์ในแบบไหน แต่ว่าของคุณน้ำเองอะชอบในสไตล์ของ cinematic concept นะคะ ก็จะคล้ายๆกับภาพยนตร์นะ ภาพก็จะมีโทนค่อนข้างที่จะ contrast สวยงามนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้ในแบบ ทรี ดี หรือเอ่อลักษณะของ portrait หรือ pop art หรืออะไรเงี้ยนะคะ เราสามารถที่จะ ลองเลือกใช้งานได้นะคะ อีกเมนูหนึ่งนะคะที่เลือกกันได้นั่นก็คือขนาดของรูปภาพที่เราจะนำไปใช้ อันนี้ก็เลือกให้เหมาะกับงานนะ ประเภทของงานที่เราจะออกแบบนะคะ ในที่นี้เนี่ยคุณน้ำจะเลือกเป็นแนวตั้ง สามต่อสี่ ค่ะ หลังจากนั้นก็แค่กด create นะคะ แล้วเราก็รอภาพที่ เอ ไอ นะคะ generate สร้างขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกทั้งหมด สี่ รูปภาพด้วยกันนะ ถ้าเกิดเรายังไม่ชอบหรือยังไม่ถูกใจก็กด create เข้าไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ใช้แพ็กเกจฟรีนะคะ ในส่วนของ Dream lap เนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าให้เรามองไปที่ด้านบนขวานะคะ ถ้าเกิดแพ็กเกจฟรีจะสามารถ generate ได้แค่ ยี่สิบ ครั้งนะคะ ในแบบ lifetime แต่ถ้าเกิดใครใช้แพ็กเกจ Pro นะคะ จะใช้ได้เดือนละ ห้าร้อย นะคะ ห้าร้อย ครั้งนะ มันจะมีตัวเลขตรงเนี้ยเขาดาวให้กับเรา ถ้าเกิดเรา generate เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดรูปเนี่ยนะคะ มาไว้ในเครื่องก็ได้ หรือกดเข้ามาที่ edit หลังจากที่เรากดเข้ามาที่ edit แล้วนะคะ มันจะเข้าไปสู่หน้า canvas ของการออกแบบ เราก็สามารถที่จะแก้ไขหรือว่าทำงานดีไซน์ได้เลย มาถึง เอ ไอ ตัวที่สองนะคะ นี่เป็นตัวที่คุณน้ำใช้งานค่อนข้างบ่อยนะคะ ชื่อว่า Magic Expand Magic Expand เนี่ยนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของ Magic Studio นั่นเองนะ แต่ว่าหลาย ๆ ตัวเนี่ย ทุกท่านค่อนข้างจะคุ้นเคย หรือว่าดูคลิปกันบ่อย ๆ อยู่แล้วนะ อย่าง Background Remover อย่างเงี้ย หรือแม้แต่ Magic Grab เองอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าตัว Magic Expand เองเนี่ย คุณน้ำพูดถึงในแง่ของการดีไซน์นะ เขาจะเข้ามาช่วยในเรื่องของการขยายเนาะ Expand ก็คือการขยายนะคะ ในส่วนของเนื้องานหรือว่า Background เพื่อช่วยให้เราเนี่ยจัด Composition หรือจัดองค์ประกอบนะคะของงานได้ง่ายขึ้น ขอต่อยอดจากรูปที่เรา generate มาจาก Dream lab กันเลยนะคะ การใช้งานเนี่ยนะคะให้เราเลือกรูปภาพที่เราอยากใช้งาน ก็กดเข้าไปที่ Edit หรือแก้ไขเนี่ยจะมีแถบเมนูที่เป็น Magic Studio ขึ้นมาเยอะแยะมากมาย มาดูตัวสุดท้ายอย่าง Magic Expand สมมุติในรูปเนี่ยนะคะน้ำอยากจะขยายพื้นหลังนะคะ หรือว่า background เพื่อที่จะให้เขามีพื้นที่สำหรับการจัดวางตัวหนังสือแล้วกันเนาะคุณน้ำก็แค่ย่อรูปนะคะ ให้เล็กลงกว่าหน้ากระดาษนะที่เราตั้งค่าไว้เนี่ยหลังจากนั้นเลือก Edit Magic Expand หลังจากนั้นเขาก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะเติมพื้นหลังในส่วนไหน อาจจะเป็นในส่วนที่เป็น Free Form หรือว่า Whole Page คือทั้งรูปภาพพื้นหลังที่เหลืออยู่ช่วยเติมให้หน่อยนะคะ หลังจากนั้นกด Expand เลย แล้วก็รอ เอ ไอ generate นะคะ เอ ไอ เนี่ยจะสร้างรูปภาพมาให้เราทั้งหมด สี่ รูปภาพนะคะ หรือว่า สี่ choice นั่นเองนะในการที่เราจะเลือกใช้งาน ต้องบอกนิดนึงก่อนนะคะ อย่างบางรูปที่รายละเอียดค่อนข้างเยอะเนี่ยบางทีมันอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างนะ เอ ไอ เนี่ยเราก็สามารถที่จะ generate ขึ้นมาใหม่ได้ ตัวที่ สาม นะคะ เอ ไอ ที่ชื่อว่า Resize นั่นเอง ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ใช้แพ็กเกจ Pro แน่นอนว่าเวลาที่เราจะต้องออกแบบงานใช่ไหมคะ เราจำเป็นที่จะต้องตั้งค่างานให้ถูกต้องหรือตรงตามความต้องการก่อน เพราะเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนไซส์ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครใช้แพ็กเกจ Pro คุณสามารถที่จะใช้ฟีเจอร์ Resize ปรับขนาดเพื่อนำไปใช้งานช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆ ได้อย่างง่ายดายแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น วิธีการใช้งานนะคะง่ายมากๆเลยนะคะ สมมุติว่าเรามีงานออกแบบชิ้นหนึ่งแล้วนะ แน่นอนว่าเวลาที่เราจะปรับแก้ไขไซส์เนี่ย Canva สามารถทำได้ง่ายเช่นเดียวกันนะคะ ให้เรามองไปที่เมนูทางด้านบนซ้ายนะคะ ที่ชื่อว่า Resize นะคะ จะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะ Custom นะคะ หรือว่าตั้งค่าขนาดงานใหม่ขึ้นมาได้นะคะ อันนี้เราสามารถที่จะตั้งค่างานใหม่ขึ้นมาได้ สามารถที่จะเลือกได้นะว่าจะให้ copy and resize นะคะ คือสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ แล้วค่อย resize หรือว่า resize ผ่านไฟล์ตัวนี้เลยนะคะ ตรงนี้ต้องทำอย่างระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่า Canva เองเนี่ย ถ้าเกิดเราเลือกที่ Resize this design แล้วเนี่ยนะคะ ในงานของเราเนี่ย งานเก่าของเราเนี่ย มันก็จะถูกเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติเลยนะคะ อาจจะเลือกเป็น copy and resize ก็ได้นะคะ หรือวิธีการที่ง่ายๆ อีกวิธีการหนึ่งก็คือ ถ้าสมมติงานอันนี้ของคุณน้ำมันเป็นแนวนอนอยู่แล้วเนาะ อยากจะนำไปลงสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็เลือกไปที่โซเชียลมีเดียอาจจะลองให้เป็น Instagram แนวตั้งอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็เลือกสองไซส์นะคะ หรือว่าเลือกมากกว่านี้เลยก็ได้ แล้วหลังจากนั้นก็แค่กด copy and resize นะคะ เขาก็จะสร้างไซส์งานขึ้นมาใหม่ให้เราอีกสองไซส์เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสองไซส์นี้นะ เปิดเข้ามาดูได้นะ งานที่เรา resize แล้วนี่ก็แค่จัดปรับเปลี่ยนองค์ประกอบใหม่เท่านั้นเองนะคะ มาถึงตัวที่ สี่ นะคะ Background Remover Video นะคะ หลายๆคนน่าจะคุ้นเคย Background Remover ในส่วนของภาพนิ่งเนาะ ลบฉากหลังภาพนิ่งกันไปค่อนข้างเยอะ แต่ว่าในส่วนของวิดีโอเอง Canva ก็มีในส่วนของ Background Remover Video ที่ช่วยให้คุณเนี่ยเปลี่ยนฉากหลังของวิดีโอได้ง่ายมากขึ้น ลองคิดดูนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เราทำวิดีโอทั้งทีแล้วอยากเปลี่ยนฉากหลังเนี่ยนะคะ คุณน้ำจะต้องตั้ง Green Screen นะคะ ต้องหาผ้าฉากสีเขียวเนี่ยมาตั้งอยู่ข้างหลังใช่ไหม แล้วก็ลบ Green Screen ออกแล้วก็เปลี่ยนฉากหลังแหมขั้นตอนมันเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเนาะการทำงานวิดีโอก็ง่ายมากขึ้นรวมถึงเครื่องมือใน Canva เองนะคะ ก็มีในส่วนของการลบฉากหลังของวิดีโอนะคะ ได้อย่างง่ายดายรวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้น วิธีการใช้งานนะคะง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวคุณน้ำจะลองตั้งต้นที่หน้า Home นะคะ แล้วเราลองสร้างคลิปวิดีโอขึ้นมาสักหนึ่งตัวนะคะ โดยการเลือกเข้าไปที่เมนูของวิดีโอเลย แล้วคุณน้ำจะเลือกไซส์ปกตินะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะ หรือว่าคลิปวิดีโอแนวนอนปกติเลยนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวลองเลือก Element นะคะ หรือว่าองค์ประกอบที่เป็นคลิปวิดีโอขึ้นมาสักหนึ่งตัว ถ้าเกิดใครมีคลิปวิดีโอนะคะ สามารถที่จะอัปโหลดเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวคุณน้ำจะ search เข้าไปที่คำว่า cosmetic product อ่า แล้วก็เลือกไปที่คลิปวิดีโอนะคะ ใช้ตัวนี้ละกันเนาะ เดี๋ยวเราจะลองทำในลักษณะเหมือนแอนิเมชันนั่นคือการเปลี่ยนฉากหลังของคลิปวิดีโอของเราได้อย่างรวดเร็ว โดยการเลือกเข้าไปที่คลิปวิดีโอนะคะ แล้วมองไปที่เมนูด้านบนเลยค่ะ จะขึ้นเหมือน background remover ภาพนิ่งปกติเลยนะคะ แต่ว่าแค่เราคลิกเดียวนะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานกับคลิปวิดีโอได้เช่นกันนะคะ จะเห็นได้ว่าใช้เวลาน้อยมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นลองกด play ดูนะ ถ้าเกิดใครไม่มีเมนูด้านล่างขึ้นมานะคะ ให้กด duration นะคะ หรือระยะเวลาตรงเนี้ยนะคะ จะมีแท็บที่เป็นคลิปวิดีโอขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวคุณน้ำจะลองเปลี่ยนฉากหลังดูนะ โดยการอาจจะลองเลือกเป็น Bubble แล้วกันอ่าลองเป็น Bubble แล้วกันนะคะ เลือกเข้าไปที่วิดีโอ เดี๋ยวผมจะลองเลือกมาสักหนึ่งอัน เป็นตัวนี้ละกันเนาะ Bubble ตัวนี้อ่าเป็นเหมือนฟองน้ำขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้มันไปอยู่ฉากหลังเลย ก็ขยายคลิปวิดีโอของเราที่เพิ่งตัดฉากหลังไปนะคะ สิ่งที่ได้นะเราจะเห็นเลยว่าเราได้ฉากหลังใหม่ของวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะนี้สามารถที่จะสร้าง story นะคะทำเรื่องราวต่างๆได้นะนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่แชร์กันนะคะ มาถึงตัวที่ ห้า นะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัว top ๆเลยของ Canva นะที่คุณน้ำอยากแนะนำนั่นก็คือ Mock Up โดยเฉพาะคนที่ทำงานในสายออกแบบนะหรืออยากจะเป็น graphic designer นะคะในสาย Canva เนี่ยนะคะแล้วอยากทำตัวอย่างงานให้ลูกค้าดูหรือว่าสายเอเจนซี่อย่างเงี้ยนะคะที่อยากจะขึ้น Mock Up ขึ้นตัวอย่างงานให้ลูกค้าเห็นภาพมากขึ้น หรือว่าให้ที่ประชุมนะเห็นภาพมากขึ้นเนี่ยเราสามารถใช้ฟีเจอร์ของ Mock Up เนี่ยเข้ามาช่วยให้การนำเสนองานเนี่ยมันน่าสนใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ วิธีการใช้งาน Mock Up นะคะ จริงๆ สามารถที่จะใช้ได้หลายวิธีนะ แต่ว่าเดี๋ยวคุณน้ำจะขอตั้งต้นที่สมมติเอ่อเราทำงานดีไซน์ไว้แล้วกันนะคะ เลือกไปที่ตั้งค่าหน้ากระดาษที่เราจะ Present Mock Up ในส่วนนี้นะคะ สมมุติคุณน้ำเลือกเป็น Instagram Post แบบหนึ่งต่อหนึ่ง ที่จะสร้างตัวอย่างงานขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นถ้าเกิดใครมีไฟล์โลโก้ หรือว่าถ้าเกิดมีภาพมีงานออกแบบต่างๆเนี่ยนะคะ สามารถที่จะอัปโหลดหรือว่าใช้ไฟล์อัปโหลดที่เรามีอยู่ในเครื่องเอ่อในโปรแกรม Canva ก็ได้ แค่อัปโหลดเข้ามาในเมนูอัปโหลดเลยนะคะ ทางด้านซ้ายมือ ในที่นี้เนี่ยคุณน้ำจะลองสร้าง Mock Up โลโก้ของตัวเองนะคะ ที่นำไปใช้ในการสกรีนเสื้อแล้วกันนะ โลโก้ของเราเนี่ยถูกอัปโหลดเข้ามาแล้วนะคะ วิธีการค้นหา Mock Up นั่นก็คือเข้าไปที่ Apps นะคะ ทางด้านซ้ายมือเลยนะ แล้วก็เลือก Mock Up หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ มันจะมี Mock Up เนี่ยให้เราเลือกใช้งานค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตามประเภทงานที่เราต้องการเนาะคุณน้ำอยากได้ Mock Up ในส่วนของเสื้อยืดนะคะ คุณน้ำก็อ่ะลองดูในส่วนของ Popular ในส่วนนี้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวลองเลือกมาสักหนึ่งอันนะ สมมุติเลือกในแบบคนนี้นะคะ เลือกในแบบเสื้อยืดคนนี้นะ ขยายงานก่อน ขยายงานขึ้นมาก่อนก็ได้นะคะ แค่อยากจะให้ลูกค้าเห็นนะว่าเออตัวอย่างโลโก้ที่เราออกแบบเป็นยังไงนะคะ หลังจากนั้นไปดูที่ไฟล์อัปโหลดที่เราอัปโหลดไว้ แล้วก็ลากโลโก้นะคะ หรือสิ่งที่เราอัปโหลดไว้แล้วเนี่ยนะคะ เข้ามาที่เสื้อหรือว่า Mock Up ได้เลย นะคะเนี่ยถ้าเกิดจะแก้ไขนะคะ เข้าไปที่ edit นะคะ ทางด้านบน สามารถที่จะปรับ position หรือตำแหน่งเพิ่มเติมได้ แล้วก็กด apply change อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตำแหน่งของโลโก้ก็จะถูกปรับเปลี่ยนแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโลโก้ของรายการใหม่นะคะของ DesignMeee เร็วๆนี้นะ Pick and Review นะคะ ก็จะเป็นการรีวิว Product หรือว่าสินค้าต่างๆนะคะ ใครมีสินค้าที่น่าสนใจก็สามารถที่จะแชทมาสอบถามกันได้นะคะอันนี้คือวิธีใช้งานเบื้องต้นของ Mock Up นะ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะทำ Mock Up ในส่วนของแก้วอย่างเงี้ย เลือกเข้าไปที่แก้วเลย เข้าไปที่ Upload ก็เลือกโลโก้ ลากแล้วก็วางเท่านั้นเอง ถ้าเกิดใครนะคะอยากจะใช้ Mock Up นะคะมากกว่า แปดพัน รูปแบบนะคะ สามารถจะเข้ามาได้ที่หน้า Home เลยนะคะของ Canva แล้วเลือก Apps ทางด้านซ้ายมือนะคะ แล้วเลือกที่ Mock Up นะคะ อันนี้ก็จะมีให้เลือกใช้งานอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวฟังกันมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ คุณน้ำเองก็รู้สึกคอแห้งนิดหน่อยนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะอยากจะส่งกำลังใจมาถึงกันนะ ไม่ว่าจะเป็นกดไลค์แชร์หรือกดติดตามเนี่ยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งก็อย่าลืมนะคะ สามารถที่จะส่งกำลังใจมาหากันได้นะคะ ด้วยการกดสมัคร member นะคะ เพื่อเลี้ยงชาไข่มุกคุณน้ำได้นะ มันก็อาจจะช่วยแก้คอแห้งได้นิดนึงค่ะ มาถึง เอ ไอ ที่ช่วยเราทำงานเร็วขึ้นถึง สิบ เท่าตัวที่ หก นะคะ นั่นก็คือ Magic Write นะคะสำหรับผู้ที่ต้องการตัวช่วยในเรื่องของเนื้อหาสาระแล้วก็คอนเทนต์ต่างๆ ไม่ใช้งานตัวนี้ไม่ได้แล้วนะ เขาก็คือ ChatGPT ดีๆ นั่นเองในส่วนของการสร้างเนื้อหาหรือคอนเทนต์ด้วย Magic Write เนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะใช้ได้กับในทุกๆงานเลยนะคะ ที่เราออกแบบนะคะ อาจจะสร้างจาก Docs นะคะ เป็นเนื้อหาอย่างเงี้ยก่อนก็ได้นะคะ เมนูของ Magic Write เนี่ยจะอยู่ที่ด้านบนเลยนะคะ เราสามารถที่จะคลิกแล้วก็ใส่ description นะคะ หรือว่าสิ่งที่เราต้องการจะให้สร้างนะคะ เนื้อหาที่เราจะให้สร้างเนี่ยก็ได้นะคะ จากตรงนี้ หรือว่าอันนี้คุณน้ำจาลองกำหนดสมมุติว่ามันเป็นงาน presentation อย่างเงี้ยแล้วอยากจะสร้างเนื้อหาขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็สามารถคลิกขึ้นมาได้ที่หน้ากระดาษเปล่าเลยก็ได้นะคะ แล้วก็เลือกมาที่เมนูทางด้านซ้ายล่างเลยนะคะ หรือกด slash ก็ได้นะ Quick Action ของตัวเนี้ยจะเป็น slash นะคะ และเลือกไปที่ Magic Write ก็จะขึ้นมาเป็นเมนูหน้าตาเดียวกันเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราใส่ description สิ่งที่เราต้องการจะค้นหาหรือสร้างเนื้อหาขึ้นมานะคะ ในที่นี้คุณน้ำจะกำหนดเป็นข้อๆแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ เอ ไอ เนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วเราได้งานตรงตามความต้องการมากยิ่งขึ้นเนาะ อันนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่ค่ะ เราก็ลองสร้างคอนเทนต์นะที่เกี่ยวข้องกับการตั้งเป้าหมายในปีใหม่ให้ได้ประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จนะคะ ให้ เอ ไอ ช่วยคิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นกด generate เลย เขาก็จะสร้างเนื้อหาขึ้นมานะคะ อย่างรวดเร็วเลยนะคะ เหมือนกับการใช้งาน ChatGPT เลยนะ หลังจากนั้นนะคะก็กด insert เข้าไปนะคะ ในส่วนของเนื้อหานะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราออกแบบงานอะไรด้วยนะคะ การสร้างเนื้อหาขึ้นมาเนี่ยนะคะ เรายังสามารถปรับแต่งเนื้อหาได้อีกนะคะ โดยการเลือกเข้าไปที่เนื้อหาแล้วก็เลือกที่รูปปากกาหรือ Magic Write ข้างบนเหมือนเดิมเลยนะคะ อาจจะอยากให้เนื้อหามันสั้นขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ เอ ไอ ก็จะช่วยเขาเรียกว่าอะไรย่อเนื้อหาของเราเนี่ยให้สั้นขึ้นได้ แล้วก็กด replace นะคะ หรือว่าการปรับเปลี่ยนเขียนเนื้อหาใหม่ หรือว่าทำให้มันสนุกขึ้นทำให้มันมีความเป็นทางการมากขึ้น หรือทำให้แบบมีคำบรรยายที่น่าสนใจอย่างเงี้ยมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะเลือกใช้งานได้เลย เราก็จะได้เนื้อหาตามที่เราต้องการเลยนะคะ นี่ก็สามารถที่จะนำไปใช้ในการทำ presentation หรือว่าสร้างสรรค์อื่นๆได้อีกนะคะ จากเนื้อหาใน Magic Write พูดถึง Magic Write แล้วไม่พูดถึงตัวนี้ไม่ได้เลยค่ะ ตัวช่วย เอ ไอ ที่จะเข้ามาช่วยตรวจสอบคำผิดให้กับเรานั่นก็คือเครื่องมือ Fix Spelling ที่อยู่ใน Magic Write นั่นเอง ในส่วนของ Fix Spelling นะคะ เราเห็นผ่านตามาจากการใช้ Magic Write กันแล้วนะ เดี๋ยวเราจะลองใช้งานกันดูนะคะ สมมุติว่าเรามีบทความหรือว่าเขียนหนังสือขึ้นมาหลาย ๆ หน้าเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะให้ เอ ไอ ช่วยแก้ไขคำผิด หรือตรวจสอบคำผิดให้กับเราได้นะ สมมุติเดี๋ยวคุณน้ำจะลองสร้างคำผิดขึ้นมานิดนึงเนาะบอกว่าใส่ตัวอักษรเบิ้ลๆอ่ะเอานี้แล้วกันที่เราอ่านกันได้ชัดเจน หรือเผลอใส่ภาษาอังกฤษใส่เข้าไปอะไรเงี้ยนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เลือกที่บทความเข้าไปที่ Magic Write เหมือนเดิม แล้วให้เลือกที่ Fix Spelling เอ ไอ จะช่วยตรวจทานบทความนะคะ เนื้อหาสาระของเราแล้วก็ปรับแต่งให้อย่างถูกต้องนะอันนี้เราไม่ต้องมานั่งทำเอง สมมุติเรามีแบบเป็น สิบ สิบ หน้าหรือเป็นร้อยหน้าอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ค่อยๆ คลิกนะคะ แต่ละบทความแล้วให้ เอ ไอ ช่วยตรวจทานเห็นไหมคะ เราจะเห็นว่ามันมีการแก้ไขมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นกด replace เข้าไปที่บทความเลยค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่คุณน้ำใส่ตัวอักษรเกินๆไว้เห็นไหมคะ มันก็ถูกลบออกไปทั้งหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เราทำงานได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนะเขาเรียกได้ว่าเป็นพิสูจน์อักษรโดย เอ ไอ มาถึงเครื่องมือตัวที่ แปด นะสำหรับคนที่มีเอกสารนะคะ หรือว่าข้อมูลอะไรเยอะๆเนี่ยนะแล้วเราอยากจะสรุปหรือเรียนรู้ภายในระยะเวลาสั้นๆนะคะ Canva เองนะคะมีเครื่องมือที่ช่วย summarize ข้อมูล หรือว่าสรุปข้อมูลให้กับเราด้วยนะคะวิธีการ summarize นะคะ หรือว่าสรุปข้อมูลเดี๋ยวคุณน้ำจะขอตั้งต้นนะคะ จากเนื้อหาที่เรา generate มาเมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่ว่าคุณน้ำใช้ เอ ไอ ในการที่จะ convert นะคะ หรือว่า transform ออกมาเป็น presentation นะคะ สมมุติมีประมาณ ยี่สิบ หน้านะ อันนี้เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพก่อนนะคะ ว่าถ้าสมมุติเรามีเนื้อหาหรือ presentation เนี่ยเป็นร้อยๆหน้าเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะให้ เอ ไอ ช่วย summarize หรือว่าสรุปข้อมูลนะคะ เป็นไฟล์ docs นะคะ ได้อีกด้วย วิธีการนะคะก็คือให้เปิดงานที่เราต้องการนะคะ จะให้ เอ ไอ ช่วย summarize หรือสรุปข้อมูล แล้วหลังจากนั้นเลือกเข้าไปที่ด้านบนซ้ายเลยค่ะ ตรง Resize เครื่องมือจะซ่อนอยู่ใน Resize นะคะ แล้วก็ให้เราเลือกเข้าไปที่ Transform into Doc นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นเมนูตรงนี้เลยที่ชื่อว่า Summary นะคะ หรือว่าสรุปนั่นเองนะ อันเนี้ยให้ เอ ไอ ช่วยสรุปบทความเนื้อหาสาระที่เราได้รับมาเนี่ยนะคะ มาเป็น docs นะคะ หรือเป็นบทความสั้นๆ ให้เราเข้าใจ presentation หรือจะเป็น ebook อย่างง่ายๆได้นะคะ หลังจากนั้นกด transform into docs เลยค่ะ ไฟล์ก็จะออกมาเป็นสรุปให้เราหนึ่งหน้ากระดาษ แต่ว่าอันนี้ของคุณน้ำมันเป็นเมนูภาษาอังกฤษเนาะเขาเลยสรุปให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เราไม่ต้องกังวลไปค่ะ เรามีส่วนของ Magic Switch ที่จะช่วย translate แก้ไขให้เป็นภาษาไทยให้หน่อยได้ไหมคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะเลือกลักษณะของภาษาได้อีกด้วยนะ ว่าจะในรูปแบบของ original friendly ขึ้นมาอีกนิดนึงอย่างเงี้ยนะคะ หลังจากนั้นก็กด translate เลย เขาก็จะแปลให้กับเรานะ และนี่ก็คือบทความนะที่เขาสรุปมาให้นะคะจาก presentation นะออกมาเป็นไฟล์ docs หนึ่งหน้าเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้เราประหยัดเวลาในการเรียนรู้หรืออ่านเอกสารบางอย่างได้อย่างมากทีเดียวค่ะ มาถึง เอ ไอ ตัวที่ เก้า นะคะ ที่ชื่อว่า Generate Video Instantly หรือว่าสร้างคลิปวิดีโอง่ายๆด้วย เอ ไอ ตัวเนี้ยคุณน้ำเคยมีทำคลิปไปแล้วนะ ในคลิปนี้นะคะ จริงๆไปดูอย่างละเอียดที่คลิปนี้ได้ แต่ว่าคำถามนะคะที่โดนถามกันมาบ่อยๆเลยนั่นก็คือเครื่องมือนี้ยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่า หรือบางคนเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้ สาเหตุเป็นเพราะอะไรบ้าง เดี๋ยวจะมาเคลียร์แล้วก็แก้ไขปัญหาในคลิปนี้นะคะ หลักๆเลยนะคะที่จะแนะนำกันก็คือแนะนำว่าให้คุณลองเปลี่ยนภาษาใน Canva ดูก่อนนะคะ เพราะว่าบางฟีเจอร์เนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะใช้ผ่านเมนูภาษาไทยได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้ามาที่หน้า Home ก่อนเลยนะคะ เข้ามาที่ฟันเฟือง แล้วก็ลองเปลี่ยนภาษาตรงนี้เลยนะคะ language ตรงนี้นะ ให้เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะอันดับที่สองก็คือเวลาที่เราทำงานนะคะ ตัดต่อคลิปวิดีโอเนี่ยเราจะต้องเลือกเทมเพลตนะคะ หรือว่าหน้ากระดาษเนี่ยต้องตั้งค่าหน้ากระดาษให้เป็นคลิปวิดีโอนะคะ ให้เลือกมาที่หมวดของวิดีโอนะคะในหน้า Home จะมีเทมเพลตนะคะ ลักษณะของไซส์ของวิดีโอให้เราเลือกใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอในขนาดปกติอย่าง Full เอช ดี เนี่ยนะคะ ก็เลือกตรงนี้ หรือ Mobile Video คลิปแนวตั้งเนี่ยนะคะ ก็เลือกตรงนี้เลยนะคะ สมมุติคุณน้ำจะทำ Mobile Video หรือว่าคลิปแนวตั้งเนี่ยนะคะ ก็เลือกที่ Mobile Video เลย เราจะเห็นเลยว่าเมนูนะคะในส่วนของ Generate Video Instantly เนี่ยมันจะปรากฏขึ้นมาทันทีเลยนะเนี่ยนะคะ ต่อให้เราปิดเมนูเข้าไปนะ แล้วเราเลือกไปที่ดีไซน์อย่างเงี้ยนะคะ อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็ยังคงปรากฏขึ้นมาอยู่เห็นไหมคะก็คือปิดแล้วลองเปิดขึ้นมาเห็นไหมมันก็ยังปรากฏขึ้นมาอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกให้เราเปลี่ยนภาษานะคะ ข้อที่สองก็คือให้เลือกเทมเพลตเนี่ยเป็นในรูปแบบของคลิปวิดีโอ ก็จะมีเมนูในส่วนของ Generate Video Instantly ขึ้นมานะ ใครอยากดูคลิปอย่างละเอียดนะคะ เข้าไปชมคลิปของการสร้างวิดีโอ เอ ไอ นะคะ ตัวนี้ได้นะคะ มาถึงตัวสุดท้ายนะคะ เอ ไอ ที่ช่วยให้เราทำงานได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ยังอยู่ในส่วน part ของวิดีโอนะคะ ที่คุณน้ำอยากแนะนำให้ลองใช้งานกัน นั่นก็คือ Highlight Video ในส่วนของฟีเจอร์ Highlight นะคะ ตัดคลิปวิดีโอ Highlight ให้กับเราเนี่ยนะคะ ข้อดีก็คือถ้าเกิดเรามีคลิปยาวๆเนี่ยนะคะ แล้วเราอยากจะแปลงคลิปยาวๆของเราเนี่ยให้เป็นคลิปสั้นนะคะ หรือพวก short video อย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะทำได้นะ โดยใช้ตัวช่วยจาก Canva ในฟีเจอร์ของ Highlight นะคะ อันนี้คุณน้ำลองอัปโหลดคลิปวิดีโอล่าสุดนะคะ ที่เป็น graphic design นะ เทรนด์ graphic design สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะคะ คุณน้ำอัปโหลดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลองนำมาวางในแท็กปกติเลย แล้วเราก็จะลองให้ Canva เนี่ยช่วยตัดช่วยหาไฮไลท์คลิปเนี่ยนะคะ เพื่อทำเป็นคลิปสั้นนะคะ ให้กับเราโดยปกติเนี่ยคลิปสั้นเราจะทำกันอยู่ที่ประมาณ สิบห้า วิ สามสิบ วิ หรือ หกสิบ วิเท่านั้นเอง วิธีการก็ง่ายมากๆนะคะ เลือกที่คลิปนะที่เราอัปโหลดเข้ามานะคะ หลังจากนั้นเข้าไปที่ Edit ด้านบนเลย เราจะเห็นว่ามันจะมีเมนู Background Remover ด้วยนะคะ อันนี้เราสามารถที่จะตัดฉากหลังจาก Edit ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือจากเมนูด้านบนก็ได้นะคะ ในส่วนของ Highlight มันจะปรากฏขึ้นมาที่ตรงนี้เลยนะคะ เลือกเข้าไปที่ Highlight นะคะ เลือกคลิปวิดีโอแล้วเลือกที่ Highlight เขาจะเลือกช็อตหรือช่วงที่มันมีความน่าสนใจออกมานะคะ ซึ่ง เอ ไอ เนี่ยก็จะประมวลนะให้กับเรา เอ ไอ เนี่ยเขาเป็นเหมือนตัวตั้งต้นเนาะ ตั้งต้นให้กับเรานะคะ การตั้งต้นเนี่ยทำได้ดีนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่า complete หรือสมบูรณ์แบบไหมแน่นอนมันไม่สมบูรณ์แบบนะคะ เราก็อาจจะต้องมาปรับแต่งเพิ่มขึ้น แต่เราจะเห็นได้ว่าเนี่ยตอนนี้ เอ ไอ คัดไฮไลท์มาให้คุณน้ำประมาณ แปด คลิป เห็นไหมคะ ทั้งหมด แปด คลิปในนี้นะ เราก็จะเห็นว่าเขาจะคัดมาเป็นช่วงๆที่สำคัญนะคะ อย่างอันเนี้ยเป็นคลิปเกี่ยวกับเทรนด์กราฟิกดีไซน์เขาก็ค่อนข้างที่จะรู้นะว่าหัวข้อหรือไฮไลท์ของเราเนี่ยนะคะมันมันขึ้นมาที่ช่วงไหนนะคะ เราก็สามารถเลือกช่วงไฮไลท์ที่เราต้องการเนี่ยนะคะมาตัดเป็นคลิปสั้นของเราเพิ่มเติมได้นะคะ สมมุติว่าคุณน้ำคิดว่าโอเค เอาแค่ สาม คลิปเนี่ยแหละมาทำเป็นคลิปสั้นนะคะ เราก็แค่กด add select to design เท่านั้นเองนะคะเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดอันไหนที่เราอยากจะปรับแต่งเพิ่มยังสามารถที่จะทำได้นะนะคะ โดยการที่คลิกเข้าไปที่คลิปคลิปนั้น แล้วก็เข้าไปที่รูปกรรไกรเลย ถ้าสมมุติเรารู้สึกว่าเนื้อหา เอ ไอ ตัดมาไม่ครบเนี่ยเรายังสามารถที่จะ ยืดขยายนะคะ ในส่วนของเนื้อหาในส่วนนี้ได้ แล้วก็กด done นะคะ เนื้อหาในส่วนนี้ก็ยังจะขยายให้กับเราต่อได้นะคะ หรือว่าปรับแต่งที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ แต่ว่า เอ ไอ เนี่ยก็ถือว่าเขาจะช่วยเราในการคัดกรองเนื้อหาได้ในส่วนหนึ่งเลยแล้วหลังจากนั้นนะ ถ้าสมมุติว่าเราทำคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ Resize มาสร้างเป็นคลิปวิดีโอแนวตั้งได้นะคะ แต่ก็ต้องระวังในส่วนของบางเนื้อหาที่มันถูกตัดตกออกไปด้วยนะคะ หรือว่าเราอาจจะย่อให้มันเล็กลงกว่ากรอบ ใครจะไปต่อเติมเป็นกราฟิกหัวท้ายอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะ เพื่อไม่ให้เนื้อหาเนี่ยมันถูกตัดตกออกเยอะเกินไปนะ เพราะว่าเราแปลงมาจากคลิปวิดีโอแนวนอนนะคะ มาเป็นแนวตั้งและนี่ก็คือ สิบ เครื่องมือ เอ ไอ ใน Canva ที่ช่วยคุณทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะ ที่คุณน้ำคัดมาฝากกัน อย่างที่เราเห็นกันนะคะ เครื่องมือ เอ ไอ ใน Canva ฟีเจอร์เทคนิคต่างๆเนี่ยยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ คุณน้ำก็จะทยอยนะนำมาแชร์ให้กับทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะอย่างที่ทุกคนเห็นแล้วก็ได้ยินกันไปนะคะ คุณน้ำใช้ไมโครโฟนสไตล์มินิมอลเสียงนุ่มๆแบบนี้นะคะ จาก Elgato Wave Neo ถ้าเกิดใครอยากรู้จักกับเครื่องมือที่ช่วยทำงานเร็วขึ้นเซตนี้ติดตามกันได้ในคลิปหน้านะ คุณน้ำจะมีรีวิวพร้อมโปรโมชั่นพิเศษมาฝากกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามคอมเมนต์ไลค์แชร์แล้วก็ชาไข่มุกทุกอย่างเลยนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ามาเปลี่ยนไอเดียเป็นดีไซน์และเพิ่มมูลค่าแบรนด์ได้ด้วยงานออกแบบกันกับ DesignMeee